เขาก็จะมีใบฮาร์ปเหมือนกันนะคะ จะเปิดตู้อบบอนและมีแรงดันอยู่ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ FC และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีจะนำพี่ FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตั้งตู้อบบอนสี และวิธีการที่ถูกต้องสำหรับการใส่ปุ๋ยบอนสีค่ะ เราได้ทำการเคลียร์พื้นที่สำหรับจุดติดตั้งตู้บอนสีเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ตู้อบบอนสีก็ส่งตรงมาที่เราแล้วทำการแกะกล่องนับจำนวนชิ้นส่วนอุปกรณ์ครบเรียบร้อยค่ะ อุปกรณ์ตู้อบบอนสีทุกชิ้นที่ทางร้านส่งมาให้ค่ะ เขาจะมีการคำนวณมาแล้วทำให้เราต่อตู้อบบอนสีได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายค่ะ ตู้อบบอนสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเล็กๆหลังบ้านของเราด้านนอกก็จะเป็นพืชผักสวนครัว ด้านในก็จะเป็นน้องบอนสีค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆการใส่ปุ๋ยบอนสีค่ะ สำหรับปุ๋ยที่อยู่ในขวด ก่อนที่จะใช้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านจะต้องค่อยๆเปิดฝาขวดนะคะ เพราะข้างในจะมีแก๊สและมีแรงดันอยู่ด้านในค่ะ ถ้ารีบเปิดค่ะ น้ำปุ๋ยจะกระเด็นใส่หน้าได้เลยนะคะ หลังจากที่เปิดฝาขวดเพื่อรับอากาศจากด้านนอกเข้าไปด้านในขวดแล้ว ให้ทำการเขย่าปุ๋ยและนำไปราดรดบอนสีได้เลยจ้า มาค่ะพี่ๆ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีจะเปิดตู้ให้พี่ๆและ FC ทุกท่านได้ชมค่ะ ว่าตอนนี้แอดมินมีบอนสีอะไรบ้างค่ะ มาเลย สำหรับบอนสีต้นแรกที่เราจะทำการบำรุงใส่ปุ๋ยกันก็คือน้องชายชนจ้า ก่อนราดรดเขย่าอีกรอบนะคะเขย่าปุ๋ยอีกรอบนึง แล้วก็ให้ทำการราดรดไปที่โคนต้นได้เลยจ้า PPFC และท่านผู้ชมทุกท่านจะเห็นว่าน้องบอนสีชายชนของแอดมินตอนนี้นะคะ เขามีการแตกหน่อแตกใบเยอะมากเลยค่ะ แอดมินก็มีแผนที่จะแยกหน่อน้องชายชนค่ะ ตอนนี้ยังยุ่งๆอยู่เลยนะคะ น้องบอนสีชายชนเขาก็จะมีใบฮาร์ปเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ใบฮาร์ปและก็ใบแข็งแรงมากๆเลย เดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยน้องบอนสียอดมงกุฎกันค่ะ บอนสียอดมงกุฎตอนนี้หน่อเริ่มโตแล้วนะจ๊ะ ส่วนสีแดงๆเป็นบอนสีพระรักค่ะ ตามด้วยบอนสีรวยล้นฟ้า เห็นไหมคะว่าใบเขาดกมากเลย สำหรับวันนี้แอดมินจะเปิดให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นค่ะ อยากให้พี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านรอติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ว่านอกจากบอนสีที่แอดมินให้ชมไปแล้ว แอดมินยังมี บอนสีชนิดไหนบ้างค่ะ และหลังจากที่เราราดรดปุ๋ยไปที่โคนต้นอีกอย่างนะคะ อย่าลืมรดน้ำไปที่ใบและส่วนต่างๆของน้องบอนสีค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ